หากจะให้กล่าวถึงสถานที่อันเต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ตำนาน ข้าวปลาอาหารอันอุดมสมบูรณ์ และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ท้องทะเลที่งดงาม เป็นพื้นที่ที่ร่ำรวยด้วยรอยยิ้มและความสุขของผู้คน นั่นคงหมายถึงพื้นที่ท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ที่สวยงามเหมือนชายฝั่งทะเลของยุโรป จนถูกเรียกว่าเป็น Thailand Riviera เริ่มสัมผัสกับเส้นทางแห่งท้องทะเลไทยอันสวยงาม ได้ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ดินแดนแห่งภูเขาและท้องทะเล ไปจนถึงจังหวัดชุมพร ประตูสู่ภาคใต้ และชื่นชมความงามของอัญมณีแห่งท้องทะเลที่จังหวัดระนอง ออกเดินทางตามรอยประวัติศาสตร์ของเมืองเพชรบุรีที่เขาวัง นั่งรถรางไฟฟ้าขึ้นไปชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงามสุดสายตา ท่ามกลางสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งตำนานอันยิ่งใหญ่ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเปลี่ยนมานั่งรถไฟวิ่งเลียบไปตามชายหาด พักกาย พักใจ และสูดกลิ่นไอทะเลที่เย็นสบายของเมืองหัวหิน นั่งชมวิวไปจนถึงอำเภอสวี แวะสักการะพระธาตุสวีที่วัดบรมธาตุสวี วัดสวยศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองชุมพร ก่อนจะมุ่งหน้าไปทางตะวันตกสู่เมืองระนอง ไปร่วมย้อนประวัติศาสตร์ไทยจีนที่บ้านร้อยปีเทียนสือ กินไปเที่ยวไปบนเส้นทางแห่งวัฒนธรรมอาหารของทั้งสี่จังหวัด เริ่มต้นที่จังหวัดเพชรบุรี เมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารของยูเนสโก ลองลิ้มชิมรสอาหารท้องถิ่นที่ไม่ควรพลาดอย่างแกงคั่วหัวตาล ของหวาน ขนมหม้อแกง และข้าวแช่แสนสดชื่น จากนั้นขับรถไปตามริมทะเล ชิมอาหารหลากหลายรสชาติของเมืองหัวหิน ที่มีทั้งอาหารอเมริกัน เยอรมัน และอิตาเลียน เลยไปล่องคลองบางสน ชมป่าชายเลนเมืองชุมพร ชิมอาหารฝีมือชาวบ้าน และวิธีการหาหอยพู่กันพบมากในพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้ แวะไปดื่มกาแฟโรบัสต้าคั่วมือที่ก้องวัลเล่ จากนั้นมุ่งหน้าสู่อุโบสถลอยฟ้าวัดบ้านหงาวที่จังหวัดระนอง ท่องไปในเส้นทางแห่งธรรมชาติและการผจญภัย ชมศูนย์สาธิตและทดลองการเกษตร โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ เรียนรู้การปลูกพืชผักออร์แกนิก การทำฟาร์มทะเล ชิมสาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายทะเลสีเขียวที่มีเม็ดกลมคล้ายไข่ปลาคาเวียร์ที่จังหวัดเพชรบุรี ขับรถต่อไปอีกสองชั่วโมง ก็จะพบอ่างเก็บน้ำคลองบึงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพลิดเพลินกับปลาท้องถิ่นบนแพ และยังเป็นสถานที่ชมพระอาทิตย์อัสดงที่สวยงาม จากนั้นไปนอนเลตากลมชมวิวที่เกาะพิทักษ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ท่ามกลางน้ำทะเลใสสีฟ้าคราม กับอาหารทะเลสดรสเลิศ และไปเที่ยวเชิงสุขภาพ นอนแช่บ่อน้ำแร่ร้อนคุณภาพดีติดอันดับต้นๆของโลกที่จังหวัดระนอง ออกไปค้นพบความยิ่งใหญ่สัมผัสกับวิถีชีวิตและธรรมชาติอันงดงาม บนเส้นทางท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยในแบบฉบับของตัวคุณเอง